เรามาดูกันชัดๆนะคะว่าหน้าตาพระเอกของเราเป็นยังไงค่ะ ตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำรูปร่างของมันจะยาวเรียว หัวเล็กมน เหงือกเป็นรูปใบพายค่ะ มันว่ายน้ำเก่งแล้วก็เร็วมาก สมชื่อของมันเลยนะคะ ด้วยรูปร่างที่ปราดเปรียวของมัน ช่วยให้มันว่ายน้ำหนีมลภาวะได้บ้าง ชอบอยู่ตามดงพืชใต้น้ำค่ะ
ครับโดยทั่วไปเจ้าชีปะขาวเนี่ยเขาจะอาศัย อยู่ในน้ำที่สะอาด แล้วก็ใช้เหงือก กินพวกตะไคร่น้ำพวกนี้เป็นอาหารเพราะว่า พวกนี้เขาจะ เป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำที่ค่อนข้างดี แต่นี่ชีปะขาวตัวที่ว่าที่เราเจอเนี่ยคือชีปะขาวว่ายน้ำได้เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการ หนีมลพิษได้ครับเพราะนั้นเขาจะเป็นแค่ดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำที่ น้ำอยู่แค่ระดับปานกลางพอใช้เท่านั้นเองครับ